สวัสดีอีกครั้งนะครับ อยู่กับผมนะครับช่องอีสานไทยบ้าน วันนี้เราสิพา หาตบปลารอตบปลานะครับ ตอนเช้าๆนะครับ เวลาประมาณสัก หกโมงเช้าตอนนี้อากาศกำลังดี ลมหนาว แรก กำลังมานะครับ บรรยากาศสองข้างทาง เราสิไปถึงแล้ว หมายเขานะครับนี่ หมายข้างทางสันว่า เหยื่อมือนี้เขาก็จะเป็นเหยื่อ กบนะครับ กบยาง กบยางบ่ฮู้ว่าเป็นกบยางค่ายใด จักยี่ห้อหยัง ได้เหี้ย จากคลองข้างบ้าน เฮ้ยเอามาลอง ตกเบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นจังใด แต่เอาเจอจะมีกิจกรรมนะครับมื้อนี้ ตกปลาไปพร้อมแล้วก็ ใส่เบ็ดปลาไหลไปน้ำนะครับโอ้ย อีก ทีมงานผู้หนึ่งนะเห็นมั้ย ไปเจอกันแล้วไอ้ ปักเบ็ดปลาไหลอยู่ครับ เดี๋ยวเราตกปลาเล่นๆถ่าเราจะเข้ากัน มันจิ คือบ่ น้ำตื้นๆนะครับ น้ำบ่ลึก น้ำแห้งลงแล้วเต็มที่แล้ว มีบ่ผมปลาไหล ผมปนบ่ ไป ใหญ่มองใหญ่มอง มันมีปลาบ่แถวเนี่ย มีปลาคออยู่บ่ เห็นบ่
ดึงขึ้นไหวบ่
ปลาคอดิ
อยู่ซ้ำคุ้ย
หูบ่หูปลาไหลบ่ นี่เลยเอาร้อนย้อนแล้วมึง ตบเบ็ดไปน้ำใส่เงียบปลาไหลไปน้ำ
ตีไปแล้ว
ตีไปไปแล้วก็ดีตบปลาเหรียญไปพร้อม จังคอย กลับมายามไหม อากาศดีดอกมันเนี่ยม่อน เงี้ยยังก่อนเนี่ย
หมู
เงี้ยหมูหมูอ่ะ โอ้ยหมูปลาไหลนะครับ
เบ็ดก็จับไว้สิ
เป็นยังไง
หันเบ็ด ให้หมู โอ้ย ถืออยู่ถืออยู่
นะครับ ตัวที่สองครับปลาไหล ถืออยู่ทันวารุ่นรุ่นเอานี่เด้นี่โอ้ตัวงับเลยเนาะ
อืม
นะครับนี่ ก็ได้ปลาก็ได้ปลาคอปลาไหลเหมือน
ตัวตัว
<laughs> เอาตัวที่สองนะครับ เอาใส่ถุงไป นี่ละปลาไหลมันมัน ไป เบิ่งปลาไหล
แอบเดี๋ยวเบ็ดยังใส่มาท่านเบิดดิเห็นไหม
บ่ เอา
จังเบ็ด
เบิดอันได้ทุกหลังกับพ่อละจะพ่อยี่สิบบ่
ผู้หลังอยู่นะ
โอ้สิบกว่าหลัง สิบ จุดใส่ไปสิบกว่าหลังกันทันวะ ไปรุ่นต่อไปนะครับ เปลี่ยนจากการตกปลา มาไอ้ ยามเบ็ดปลาไหลไปเนี่ย อีกสักครู่ค่อยไปตกปลาไหมแดดโอ้ยอากาศดีเบิดมืออากาศเริ่มหนาว ลมเย็นไวๆแล้วมื้อนี้ นี่บ่นี่
อยู่อยู่
โอ้นี่ก็อยู่นี่ เอา
ดึงของนี่
นี่ก็ได้บ่ติ เอาตัวที่สามนะครับ
โอ้ตัวนี้แห้งปะ
นี่ก็ตัวใหญ่เด้
โอ้ขาดซ้ำ
ขาดแล้วบ่
โอ้เบ็ดหักปะ
โอ้มันเป็นหักเลย
โอ้ดังปวดรถ
ตัวตัวใหญ่เติบเลยนะ
หักเขาเลาะ
เบ็ดหักตัวใหญ่คักอยู่นี่
หมู ซื้อหมูมาลอยหนึ่ง คนกินพร้อมปลากินพร้อม
เบ็ดปลาไหล สองตัวละตัวงามเติบ
ตัวนี้
ไป อืม
นั่นกองอดกดจอดนั่นเห็นไหม
อืม
อ่า
โอ้นี่
มันก้มลงจำนี่สิมันคือมันถือละ อืม
เห็นยันยินบ่นี่
อืมถืออยู่
โอ้เอา ตัวที่สามนะครับเมื่อกี้ตัวที่สามมันหลุดไปเบ็ดหัก โอ้ง่ายขนาดไหนโอ้ งามอยู่ นะครับ เอา
เบ็ดสิบกว่าหลังหนึ่งแม่ซ่า
เดี๋ยวพี่ก็
ไทยเบิดนี่บ่ได้หลายอยู่ติเฮา
สิบคนละเอาสามตัวแล้วไป
เดี๋ยวสองอัน
สองกัน รุ่นตัวที่สี่นะครับเนี่ยเอา เอาเอาขึ้นเป็นแต่หูบักง่ายเป็นแต่ตัวยัง
โอ้ยหูจังเลย
ตัวไหน
มันขึ้นมาอยู่ตรงนอกอย่างนี้บางโอ้ยตัวปลา
หูนี่ โอ้เพีย
หูใหญ่ซื่อ
ตัวใหญ่สิ เอานะ เดี๋ยวตัวที่สี่แล้วบัดนี้ นั่นนะครับนี่
มักใส่อีก
ปลาอะไรเขา สามตัวสี่ตัว
โอ้
บ่ถึง
ถืออยู่ถืออยู่
เอาถึงอยู่บ่เอาเอามึง
อืม
ถึงถึงอยู่มึง
ถือถือ
บัดนี้ ตัวที่ห้า
อืม โอ้ย
อ๋อตัวนี้ไหมโอ้ยก็มูตัวนี้ไหม
แม่น
ตัวที่ห้านะครับใหญ่ก็มูเลย
ไปหา หาแต้มแล้วอ่ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เออ ฝุ่นบอกไงเลย
กดหูใส่แล้ว
หืม
โอ้ยก็ฟันเบ็ดเบิดแล้วนี่
อืม โอ้บอกไงเดี๋ยวนี้
โอ้ อย่างงูเว้ย
มา เอา โอ้ได้หาตัวกับพ่อแห้งเลย มันบ่หวาดบ่ไหวแล้ว
เบิดบาดนี่
ไปนะครับเบิดแล้วดิบัดนี้
เบิดแล้วใช้สิบกว่าหลังนึง
เบิดแล้ว นะนะครับต้องเบิด
หืม
อืม
เบ็ดห่อมามัดน้ำไม้อยู่
อืมเอาบัดนี้มาดีๆ
ว่างพูดกัน